สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินครับ วันนี้เรามาทำในสิ่งที่ทุกคนถามผมมาเยอะมาก แต่ผมไม่เคยตอบได้ครับ หลายคนถามว่าเรารักการ DCA dollar cost averaging ครับ การซื้อแบบเฉลี่ยต้นทุนไม่ว่าจะหุ้นกองทุนรวมคริปโตเคอเรนซีอะไรก็ได้ครับ มัน DCA ได้หมดในทุกโลกทุกอย่างในนี้นะครับสินทรัพย์ทุกอย่างในโลกนี้ แต่คำถามที่ผมโดนถามบ่อยครับ คุณอะตอม DCA ทุกวันที่เท่าไหร่ของเดือนดี <laughs> เป็นคำตอบที่ยากมากครับ หรือคุณอะตอม DCA ในวันไหนดี จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เป็นคำถามที่ผมไม่เคยตอบได้ครับ แต่วันนี้มีหนึ่งตัวช่วยที่จะช่วยผมตอบได้นะครับ แต่แต่ต้องมานั่ง track กันเองนะ ผมคงไม่ได้ทำทั้งหมดให้ดูนะครับ วันนี้เราจะมาดูหนึ่งเครื่องมือครับที่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่า DCA วันไหนดี สายมูเตลูสายตัวเลขต้องมาครับ มามาดูเว็บนี้กัน เป็นของทาง Wealth Magic นะครับ ผมใช้ตัว DCA Tools นะครับ เป็น DCA Simulator ช่วยอะไรบ้าง คือเราส่วนใหญ่เนี่ยจะจะถามหาครับว่าเออมัน DCA วันไหนดี บางคนบอกว่าทฤษฎีวันศุกร์ดี เพราะว่าวันศุกร์คือวันสิ้นของสัปดาห์ คนก็มักจะขายเพื่อจะเอาเงินไปใช้ พอขายก็เกิดแรงเทขายก็เกิดการปรับตัวของราคาสูงกว่า จริงไหม <laughs> ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ แต่ว่าสิ่งที่เราจะทดสอบกัน เราลองมาทดสอบกันด้วยด้วยด้วย tools ตัวนี้นะครับ วิธีการคือเนื่องจากตัวทางเอ่อ Wealth Magic เนี่ยเขาจะใช้เฉพาะกองทุนรวมในการให้เรามา back test ได้ โดยการที่เราบอกว่าเราจะ DCA วันไหนหรือวันอะไรนะครับ สิ่งที่ผมอยากทดลองผมลองเอากองหนึ่งพอดีผมทดสอบไปแล้ว เค เซ็ต ห้าสิบ นะครับแล้วผมบอกว่าเงินลงทุนต่อครั้งผมเอาที่ หนึ่งพัน บาทแล้วกัน จะได้จำง่ายว่า หนึ่ง ครั้ง หนึ่งพัน บาทนะครับ รูปแบบของความถี่เราสามารถเลือกได้ครับว่าเป็นรายเดือนเอาวันที่เท่าไหร่ ถ้าวันไหนเป็นวันหยุดมันจะเป็นวันทำการถัดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่เนี่ยบางทีเอาแบบผมผมไหมวันที่ของตัวให้เงินทำงานไหมวันที่ สิบห้า บางคนบอกว่าเอาสัปดาห์ที่ สอง เอาวันจันทร์ที่ สอง เอาโหเยอะไปหมดเลยเทคนิคมันเพียบไปหมดเลย ผมตั้งช่วงไกลๆไว้ก่อนเนาะมันจริงๆมันไม่ได้มีผลอะไรนะครับ แต่ผมตั้งให้มันมากๆไว้ก่อน ลองดูรายเดือนของวันที่ สิบห้างั้นเราเทียบอย่างนี้ไหมเราเทียบวันที่ หนึ่ง วันที่ สิบห้า แล้ววันที่ สามสิบไหมต้นเดือนกลางเดือนและปลายเดือนไหมแต่จริงๆวันที่ หนึ่ง กับ สามสิบ มันต่างกันแค่วันเดียวใช่ป่ะนะครับลองดูก็ได้ครับ ทุกวันที่ หนึ่ง ครับลองกดตกลงมาดูกัน สิ่งที่เราจะได้รับนะครับเขาบอกว่าเอ่อขอปิดก่อนเนาะเด้งเพียบเลยนะครับไม่ไม่ต้องรู้ได้ไหม <laughs> อ่ะอย่างแรกเลยเราจะ DCA รายเดือนทุกวันที่ หนึ่ง เขาบอกว่าจำนวนการลงทุนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครั้งอยู่ข้างล่างนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครั้งครับ แล้วลงทุนเป็นมูลค่าก็ครั้งละพันมันก็แสนเก้านะครับ เอ็น เอ วี เฉลี่ยเท่านี้ไม่ไม่รู้หรอกมันดูไม่ได้หรอกถูกไหมนะครับแต่ก็บอกว่ามูลค่าตลาดมัน สามแสนหก เอ้ยลงทุนยังไม่ถึง สองแสน ได้ สามแสนหก ก็พอมาคำนวณครับผลตอบแทนเมื่อเทียบกับมูลค่าบวกไป แปดสิบสี่จุดสี่สาม แปดสิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็น ไอ อาร์ อาร์ rate นะครับ เป็นเอ่อเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เป็น annual มันอยู่ที่ หกจุดหนึ่งเจ็ด อืมกองทุนรวมหุ้นไทยได้ หกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยน่าสนใจ น่ารักดี ข้างล่างเราสามารถมาดูการ DCA แต่ละครั้งได้ มีไม้ไหนเป็นยังไงบ้างดูได้หมดเลยนะครับ ข้อมูลการปันผลไม่มีนะครับ ข้อมูลกราฟ อันนี้น่าสนใจ เขาบอกราคาที่เราซื้อนะครับ คือสีฟ้า มีคนถามว่าซื้อเวลา DCA DCA ขาขึ้นได้ไหม นี่คือคำตอบครับ ถ้าเราเริ่มต้นที่ สิบ บาท การที่เรา DCA ในขาขึ้น ขาที่มันโตขึ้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 น อันนี้น่าจะจัดตั้งกองเลยนะ ปี สี่แปด ปี สี่แปด ถึงปี หกสี่ เราซื้อตั้งแต่ สิบ บาทครับ ขึ้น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  เฮ้ย มีปีที่ซื้อตอนลงด้วยนะ ตอนเนี้ยเราซื้อตอนที่มันลง มันเหลือ เจ็ดจุดเก้าเก้า เจ็ด จุดแบบน้อยๆอ่ะ มันก็มีลง แต่มันลงหลุด ไอ พี โอ แค่ครั้งเดียว แต่ค่าเฉลี่ยของเราอะครับ DCA ขาขึ้นมันก็จะโตไปเรื่อยๆ งั้นวันนี้ผมถามอย่างนี้ ถ้าเราซื้อครั้งเดียวเป็นแบบล่ำซำนะ วันแรกเริ่มต้นที่ สิบ บาท วันนี้จุดจบมันจบอยู่ที่ สามสิบจุดเจ็ด หมายความว่าจริงๆเงินต้องโต สาม เท่า ลงทุนไปล้านหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้มันต้องเป็น สาม ล้าน แปลว่ากำไร สอง ล้าน แต่กลับกันวันนี้ต้นทุนเฉลี่ยของเราราคาเฉลี่ยคือสีเขียวครับ อยู่ที่ สิบแปด แปลว่าจริงๆกำไร ไม่ถึงเท่าหนึ่งด้วยซ้ำใช่ไหม เพราะว่าราคาเฉลี่ยเรา สิบแปด แล้วเป็น สามสิบ นะครับ แต่ไม่เป็นไร เราจำไว้นะครับ เราจำไว้ว่าค่าเฉลี่ยมันเท่านี้ ต้นทุนเฉลี่ยคือ สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ได้กำไรปีตรงนี้ก็ได้ แปดสิบสี่ ก็ได้นะครับ จำง่ายๆ แปดสิบสี่ กับ สิบแปด อ่ะ เราจะกลับไปอีกรอบหนึ่งครับ เราจะไปดูวันที่ สิบห้า กัน กลางเดือนที่ทุกคนบอกกันเป็นยังไงบ้าง เอ้า กลางเดือนได้เยอะกว่าจริงด้วย <laughs> นะครับ ต้นทุนเฉลี่ยเราถูกลงครับ ต้นทุนเฉลี่ยเรา สิบแปดจุดศูนย์ นะครับ กราฟเหมือนกัน เหมือนกัน มีโอกาสซื้อตอนที่อยู่ข้างล่างเยอะกว่า มีตอนซื้อตอน หกจุดเก้า ด้วย แต่มันไม่ได้การันตีนะครับ ผมบอกก่อน มันไม่ได้การันตีนะ แต่ดูจากกราฟที่เราซื้อ เฮ้ย มีช่วงที่มันลงลงมาด้วย แปลว่าอย่างนี้ต้นเดือนกับกลางเดือน ดูกลางเดือนเหมือนจะมีการปรับตัวลดลงเยอะกว่าเนาะนะครับ อ่ะ ลองดูอีกอันนึง วันที่ สามสิบ นะครับ วันที่ สามสิบ จริงๆผมอยากลองวันที่ ยี่สิบแปด นะ เพราะว่าเดือนที่มันเป็นแบบเดือนสองอะไรเงี้ย มันจะได้ดู make sense เนาะ เอา ยี่สิบแปด ก็ได้ครับ แปดสิบห้า ต้นทุน สิบแปดจุดศูนย์ พูดตรงๆ แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ เราลองอีกหลายๆตัวก็ได้นะ ผมจะลองให้ เอามันทุกสัปดาห์เลยไหม วันที่ เจ็ด ก็ได้อะ แปดสิบสาม น้อยกว่าเนาะ นิดนึง ไม่เยอะครับ ลองกันอีกครับ วันที่ สิบ เท่าไหร่ดี สิบ สิบเก้า อ่ะ สิบเก้า ข้อสรุปคืออะไรครับ วันไหนก็พอกันครับ ถ้าเราลงทุนยาวมากพอ วันไหนก็พอๆกัน <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าไปหาวันฤกษ์ดีวันที่เอ่อมันดูดีหรือวันอะไรครับ ผมว่าวันที่สะดวกคือวันที่ดีที่สุด บางคนบอกว่าอ้าวคุณตอมนี่กองทุนหุ้นไทยเชื่อถือไม่ได้ อีกหนึ่งตัวที่เราอยู่มานานครับ เค ยู เอส เอ็กซ์ เอ็น ดี คิว แล้วเป็นแบบปันผลด้วยอ้าวแบบมีปันผลด้วยนะนะครับเรามาซื้อกันทุกวันที่หนึ่งบ้าง หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด นะครับกับ ตรงนี้ต้นทุนมัน สิบสามจุดสี่ ตีว่า สิบสามจุดสี่ เรามาดูกันโอ้อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ใช่ปะซื้อไปเนี่ยต้นทุนเนี่ยก็ขึ้นกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เป็นไรจำหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไว้ครับเราลองเปลี่ยนมาดูกันทุกๆวันที่เจ็ดดีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จะเป็นเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เท่าเดิมครับวันที่เจ็ด งั้นสลับอีกครับ เอาทุกๆวันที่สิบห้าครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เช่นเดิมครับ มีวันไหนที่มันจะต่างกันอีกเอาสักวันที่ยี่สิบแปดก็ได้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ถ้าจะลงทุนกันมาตั้งแต่ปี ห้าหกจนถึงหกสี่แล้วผลตอบแทนจะต่างกันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันก็ไม่ต่างกัน อันนี้มีกองปันผลเนาะ หรือคุณอะตอม สินทรัพย์มัน มันเป็นหุ้นอะ เอาอย่างอื่นได้ไหมได้ วันนี้ขอใช้กสิกรยาวๆนะครับ K-Fix แล้วกัน K-Fix ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีวันที่หนึ่งครับมาเหมือนเดิมผลตอบแทนได้เท่าไหร่ สามสิบแปดนะ ในรอบกี่ปีโอ K-Fix นานมากนะ ปีสามแปดนะ <laughs> ปีสามแปดเราจะเจอตอนวิกฤตปีสี่สิบเห็นปะ จากราคาใครบอกว่าใครบอกว่าไม่เคยเห็นปีสี่สิบนะจากสิบสองบาทล่วงมาเป็น ห้าจุดสี่สี่ ภายในเดือนเดียวหนักจริงๆครับช่วงนั้น อ่ะเอาเป็นว่าสุดท้ายปลายทางสามสิบแปดเรามาดูกัน นี้วันที่หนึ่งเนาะงั้นวันที่เจ็ดครับ สามสิบเจ็ดจุดเก้าแปด ไม่ต่างสิบห้า สามสิบเจ็ดจุดแปดหกเอาสักยี่สิบเจ็ดแล้วกัน สามสิบแปด <laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกครับว่า เออเราสรุปอะไรได้จากเรื่องนี้บ้าง เราสรุปได้ว่าเราจะลงทุนวันไหนวันที่เท่าไหร่อ่ะไม่ต่างกันนะในระยะที่ยาวมากๆผมมองว่ามันแทบไม่มีผลที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเลขอะไรมากมายครับ มันอยู่ที่วินัยมันอยู่ที่การลงทุนของเราเพราะฉะนั้นน่ะอย่าถามหาวันที่ดีที่สุดไม่มีแต่วันที่เรารู้สึกเราสะดวกที่สุดเช่นใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วเรารู้สึกว่าเงินเดือนเราออกสิ้นเดือนแล้วต้นเดือนเราไม่อยากไปใช้เราอยากจะจ่ายก่อนเราเลือกต้นเดือนครับ บางคนได้ค่ารถได้ค่าอะไรออกมาในช่วงแบบสัปดาห์ที่สามอยากซื้อเลยซื้อครับ เพราะฉะนั้นไม่มีครับไม่มีสิ่งที่ดีที่สุดไม่มีสิ่งที่บอกว่าวันนี้ดีที่สุดไม่ต้องดูฤกษ์ครับดูอย่างเดียวดูเงินว่าเราจะจ่ายเมื่อไหร่นี่คือสิ่งที่ผมให้ได้เนาะอีกเรื่องนึงยังมีคนถามต่อ คุณอะตอม จันทร์ถึงศุกร์อะ วันไหนดี <laughs> ขอตัวอย่างเป็น K-Fix เหมือนเดิมแล้วกันนะครับงั้นเรามาดูรายสัปดาห์กัน วันจันทร์เลยอย่างแรกวันจันทร์ได้เท่าไหร่ จริงๆก็จะไม่ต่างกันหรอกถูกป่ะวันจันทร์ได้ สามสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า วันอังคาร มันมีอยู่ห้าวันเนาะมันซื้อเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ เราจะทำกันให้หมดเลยครับ สามสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า สามสิบเจ็ดจุดเก้าแปด เปลี่ยนเป็นหนึ่งวันครับจันทร์เป็นอังคารต่างกันแค่นี้ ไม่มีผลเลยในระยะที่ยาวมากๆนะครับวันพฤหัส วันนี้วันพุธนี่วันพุธวันพุธสามสิบแปด <laughs> วันพุธดีสุดนะตอนนี้นะสถิติวันพุธดีสุดนะครับวันพฤหัสครับ สามสิบเจ็ดจุดเก้าสอง วันพฤหัสแย่สุดตอนนี้ <laughs> ใครอยากจะไปจับสถิตินะครับแล้วเขาบอกว่าวันศุกร์คือวันที่ดีที่สุดมาลุ้นกันครับถ้าเกินสามสิบแปดแปลว่าดีสุดครับ สามสิบเจ็ดจุดหกสี่ ไม่ได้ดีที่สุดนี่นา เรียนรู้อะไรจากตรงนี้บ้างครับ ผมก็ยังเรียนรู้เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรที่ต่างจากเดิมครับวันไหนก็เหมือนกัน สิ่งสำคัญมันคือเราลงทุนอย่างต่อเนื่อง นะครับลงทุนอย่างต่อเนื่องสำคัญกว่า ถ้าถามว่าเจอวิกฤตได้ไหมเจอสถานการณ์ที่มันแย่ได้ไหมได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกคือเรา DCA ต่อเนื่องดีแล้วแต่เมื่อไหร่ที่เราเจอวิกฤตแล้วมันปรับตัวลงเยอะๆเราควรเติมหนักๆเพราะอะไรเพราะมันคือการที่เราเห็นจังหวะที่มันลงมาเยอะแล้วเราเติมครับโอกาสของการฟื้นตัวแล้วเราจะได้ผลตอบแทนเยอะมันสูงกว่าแต่ควรทำวินัยให้เป็นวินัยจริงๆคือลงทุนอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะวันไหนแล้ววันที่เท่าไหร่ทำไปก่อน แล้วพอมีโอกาสเราต้องมีเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อเอามาเติมเต็มในวันที่มันลงมาเยอะ นี่คือสิ่งเดียวครับที่มอบให้ได้เพราะนั้นพิสูจน์ให้แล้วนะครับไม่ว่าวันไหนหรือวันที่เท่าไหร่ DCA ได้หมดผลตอบแทนแทบไม่ต่างกันไม่ต้องคิดเยอะครับเดี๋ยวปวดหัวนะครับงั้นวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับมาทำคอนเทนต์ตอบหนึ่งคำถามที่ทุกคนถามมาครับ DCA วันไหนแล้ววันที่เท่าไหร่ดีที่สุดคำตอบคือไม่มีครับเอาวันที่สะดวกที่สุดเนาะนะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ